ทำนิ้วให้ว่างไว้นะเดี๋ยวเราจะซื้อแหวนละเดี๋ยวเราจะไปซื้อใส่ให้ข้างซ้ายเลยไปสวมแหวนให้เธอเลยนะเนี่ย
ได้แล้วพ่อเราจะได้มีลูกเขยที่ซ่อมรถให้พ่อเราไง
เออ
อืม
กูอยากจะไปเป็นช่างอยู่การแล้วว่ะตอนเนี้ย สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยทุกคนก็เห็น title มาเห็น title มาเฮียโคตรน่ารักเลยอะเฮียเด็กปทุมมันสัส ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าวันนี้จะจีบน้องเขาติดหรือเปล่าทุกคนก็โอเคก็อย่ารอช้าครับผมก็ไปดูเลยครับว่าจะจีบติดหรือไม่ติดครับผมโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยทุกคนอย่ารอช้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะติดเปล่าโอเค let's go ไป อันนี้เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมุ้ย
ชื่อมุ้ยเฮ้ยชื่อของของเราเลย
เธอชื่ออะไร
ชื่อไม้ อยากละเล่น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  เฮ้ยอันนี้เธออยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียว
ใช่เหรอแล้วเสียงแชทอะไรเด้งอ่ะแฟนทักมา
พี่สาว
อ๋อพี่สาวเออมีติดมีสิทธิ์เฮ้ยไม่ใช่
ใช่
<laughs> อันนี้ อันนี้เธออยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
สมุทรปราการ
แถวนู้นยังมีเออเออที่แบ่งขายบ้างปะ
ฮะ
ที่นู่นอะยังมีแบบที่ดินแบ่งขายอะไรปะ แถวสมุทรปะเราจะย้ายไปอยู่แถวนู้นละ
ทำไม อันนี้อยู่ที่ไหน
เอ้ยเราอยู่กำแพงครับผม
กำแพงเพชรเหรอ
ครับผม อืมพอเห็นเธอ
อ๋อนึกว่าอยู่กำแพง
อะไรนะ
นึกว่าอยู่กำแพงแสน
ไม่ใช่เนี่ยพอเราเห็นเธอเราจะย้ายไปอยู่กาญแล้วนะตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เอออยากไปอยู่ใกล้ๆเธอแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย <laughs> สักพัก
แฟนเธอไม่ว่าเหรอ
โอ้โหพอดีโสดนะครับผม
อืมหน้าแบบเนี้ยนะโสด
ใช่ครับผมทำไมหน้าตาเราไม่น่าโสดอ่ะเนี่ย เธอก็ไม่น่าโสดอ่ะเนี่ย อืม
เราเราโดนหักอกไงนี่เรา
เฮ้ยใครฮัก
เธอดูตาเราดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเราช่วยไปดามใจเธอเอง อืม
ทำไมเธอต้องมองข้างๆอ่ะ เมียเธออยู่
เรามอง ไม่ไม่เราอยู่คนเดียว
อ๋อเหรอ
อืม
เล่นเกมอยู่เหรอว่างเหรอ
ป้ากำลังจะหาหนังดูครับผม เหงามากเลยตอนเนี้ยอืมไม่มีใครดูเป็นเพื่อนเราเลย สนใจมาดูหนังเป็นเพื่อนเราไหม
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับผมไม่ต้องเป็นเพื่อนก็ได้เป็นแฟนเราก็ได้
หยาดเก่ง
เอ้ยเราไม่ได้หยอดอันนี้เราชอบเธอจริงๆเอ้ยไม่ใช่อุ้ยหลุดปากพูดไปซะละ
แล้ว เรียนอยู่ที่ไหนอะ
วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรครับผม อืมเรียนช่างพอจะมีรถพังปะล่ะที่บ้านอ่ะ
เฮ้ยบ้านเราวิ่งปลารถพังบ่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูอยากจะไปเป็นช่างอยากจะซ่อมให้ฟรีเลยเชียว ไม่ได้ชอบไม่ได้ซ่อมได้แค่รถได้ซ่อมใจได้ด้วยแล้วเนี่ย
จริงเหรอถ้าดูตาเราบวมจริงๆอะเนี่ย
อืม อุ้ยมานี่เดี๋ยวเราจะโอ๋เธอเอง
เธอโอเก่งเหรอ
ฮะเราเห็นเธอเสียใจไม่ได้เราแบบอืมรู้สึกรับไม่ได้อะที่ต้องเห็นน้ำตาเธออะ
ปกป้อง ปกป้องใช่ไหม
ใช่ครับผมอืมเราห่วงใยคนที่เรารักแค่นั้นแหละเธอเฮ้ย
เจอหน้าเจอหน้าปุ๊บรักเลย
ใช่ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นพรหมลิขิตยังไงก็ไม่รู้อะ อืมเอาตรงๆว่าเธอที่เราเรียกเธอพี่ไม่ใช่หรอกเราอยากคุยกับเธอหาเรื่องคุยกับเธอแค่นั้นเองอืมแกล้งทักว่าพี่แค่นั้นแหละ
ที่ผ่าน ที่ปัดปัดมานี่ เจอคนแรกปะเนี่ย
แน่นอนคนแรกเลยแหละอืมจริงๆเราจะกระโดดดีใจเลยนะที่จริงเราเจอเธอ
ที่แหละ ที่แหละเอ้ยเมื่อคืนนี่เมื่อคืนเห็นมีแต่คนสวยๆเล่นนะ
<laughs> โอ้วี่เราไม่ได้เล่นเราเพิ่งกลับมาเล่นนะเธอ
จริงเหรอ
ใช่ครับผมที่จริงเรามีนานแล้วเราก็ลบทิ้งแล้วเราก็กลับมาเล่นใหม่
ใช่เหมือนกันนี่ก็ปล่อยไว้ตั้งหลายเดือนแล้วแหละไม่ได้เล่นเลย
ใช่ เออ แล้วคือแหวนเออมีแหวนข้างซ้ายด้วยนะเธอใส่นิ้วข้างซ้ายด้วยนะ
พ่อพ่อให้ใส่พ่อให้ใส่
อ๋
อายุสิบเก้านะจ๊ะยังแต่งงานไม่ได้จ้ะ
อ อ๋อ
ตามจริงนี่ลองนิ้วกลางแล้วข้างขวา พ่อบอกว่าให้ใส่ข้างซ้าย
อืม อ่าฮะ
ให้ใส่นิ้วนางข้างซ้าย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอทำนิ้วให้ว่างไว้นะเดี๋ยวเราจะซื้อแหวนอะ
ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นข้างขวาแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปซื้อใส่ให้ข้างซ้ายเลยไปสวมแหวนให้เธอเลยนะเนี่ย อืม
ได้แล้วพ่อเราจะได้มีลูกเขยที่ซ่อมรถให้พ่อเราไง
เออ
อืม
กูอยากจะไปชเป็นช่างอยู่การแล้วว่ะตอนเนี้ย อันนี้อันนี้เธอเรียนอยู่ปะ
เรียนปีหนึ่ง
เรียนเรียนเกี่ยวกับอะไรอะเธอ
เรียนเกี่ยวกับครูพละ
โอ้ยอยากได้ได้ครูพละเป็นเมียเอ้ยไม่ใช่อยากได้ครูพละเป็นแฟนเว้ย
ยังเพิ่งปีหนึ่งเอง
โอ้ไม่เป็นไรแล้วสนับสนุนเราเป็นกำลังใจให้เธอเรียนจบไว
เราอยากเราชอบเราชอบพวกเด็กช่าง
ๆเฮ้ยโอ้ยพอมีสิทธิ์บอกว่ากูเนี่ยเรียนช่างว่ะเฮ้ย
แต่เธอน่าจะคุยเยอะ
เอ้ยไม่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 จริงอืมเราก็เพิ่ง
ไม่ไม่อืมอืม
เราเพิ่งเอ่อโดนทิ้งมาได้เดือนสองเดือนเนี่ยอืม
ได้เธอนะโดนทิ้ง
ใช่ครับผม
เราโดนนอกใจเราไม่โดนทิ้ง
เฮ้ยหืมไข่แม่งหืมตาไม่ถึงว่ะไอ้พวกเวร
ใช่เราเราไม่เคยคุยกับใครเลยนะเป็นคนมีแฟนเราก็คือมีแฟนเลยคือไม่คุยไม่ได้คุยแบบเนี้ย
เออ
เหมือนเหมือนมันวุ่นวายอ่ะ
เฮ้ย
เออเรารู้สึกว่ามันวุ่นวาย
เราแม่งเหมือนกันเลยเธออืม <laughs> รู้สึกว่าเราแม่งเคมีตรงกันเลยก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย
อี ใช่หรือเปล่า
เออจริง โอ้ย
แบบว่า
หลงรักสาวกาญจนบุรี
หาว่าเราอ่ะคุยเยอะ
อะไรนะ
เขาอะหาว่าเราอะคุยเยอะแต่เราอะจับเขาได้ประมาณสองรอบ
อ่าฮะ
รอบแรกเขาก็แบบว่าเออขอโอกาสนี่ก็โอเค
อ่า
รอบสองมา บอกว่าเออแบบไม่ได้ตั้งใจเพราะระแวงนี่ไม่มั่นใจนี่
อ่าฮะ
No.
กลัวนี่ไปมีคนอื่นไม่มั่นใจนี่นี่ก็บอกว่าเออไม่ได้มีใครคือนี่เป็นคนตรงๆอยู่แล้วคือถ้าบอกว่ามีก็คือมี
อืม ครับถูก
ถ้าบอกว่าไม่หยุดก็คือไม่หยุดอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเขาก็แบบว่าเออแล้วเขาก็ยังคุยอยู่แล้วนี่ก็แบบว่านี่ไม่ไหวนี่นี่เป็นคนไม่ชอบคนโดนนอกใจไง
เฮ้ย อ๋อเฮ้ยโอ้ยไอ้โง่มึงมึงเสียของดีไปละไอ้โง่มึงนี่ตามไม่ถึงจริงๆ โอ้โห
แล้วเขาแล้วคือแบบว่านี่เป็นคนแบบว่าคือไม่เอาก็คือไม่เอาเลยไงมันเหมือนเราไม่อยากไประแวงอ่ะมันไม่มีความสุขอ่ะจริงไหมอะ
เออ เออ อ่าฮะ เออใช่เนี่ยมึงโง่แล้วล่ะมึงเจอคนดีๆมึงไม่เอาอ่ะมึงทิ้งได้ไงเนี่ยโอ้โห มึงนี่จริงๆเลยเชียวเป็นกูไม่ได้เลยอะเนี่ยจริง อืม
ทำไมเหรอ
กูเทิดทูขึ้นหิ้งเลยเชียว
ขนาดนั้นเลย
เออโอ้โหมึงนี่หมดหมดจบแล้วมึงอะโอ้โห
แหมทำเป็นพูด
เฮ้ยเราชอบเธอจริงๆอะเนี่ย
เด็กเด็กในสต็อกเธอนี่นะ
โอ้ยไม่มีตอนเนี้ยตอนเนี้ยเออในใจเราตอนเนี้ยรู้ป่ะ คือแบบตอนเนี้ยในใจเราตอนแรกที่มีพ่อแม่นะตอนนี้ไม่มีแล้วพ่อแม่อะ
ทำไมอ่ะ
นี่เลยครูพละครูพละครูพละเต็มหมดเลยตอนเนี้ย
อ๋อเด็กเธอใช่ไหมครูพละครูพละครูพละ
ไม่ใช่ตรงหน้าเราเลยเนี่ย
เนี่ยเราเหรอ
เออไอ้เธอนี่แหละก็เธอนี่แหละคุยกับเธอเนี่ยก็เธอนี่แหละ
เราอะนะ
เนี่ยเห็นไหมแค่เอาตรงๆมาแค่ตอนเนี้ยเราก็เหมือนกันแล้วเนี่ยเสื้อดำเหมือนกันแล้วเนี่ย
เอ้ย จริงเหรอเรามี
เฮ้ย
ตัวนี้เลย
ใช่เหรอ
จริง
จริงดิ
ซื้อมาซ้ำรอบแรกซื้อมา เอฟ มาใช่ไหมตัวหนึ่ง
อ่ะฮะอ่า
แล้วรอบสองก็แบบดูไลฟ์สดเนี่ยแหละแล้วก็ เอฟ มาอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยห้องเรามี
แล้วก็ไลฟ์เลย
ห้องเรามีเต็มเลยเธอยี่สิบสามสิบตัวเลยอะ
เอ้ย เราชอบใส่
เอ้ยเรามีเยอะแยะเลยอะอืม <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพับใส่ส่งเออกล่องไปรษณีย์ส่งไปให้เธอเลย
ได้เราส่งบ้านเลขที่ไปเลยงั้น
เออเอาอีกครั้ง อุ้ยเอาแล้วส่งบ้านเลขที่มากูขี่ไปถูกแล้วล่ะทีเนี้ย
บ้านเราอะมาง่ายๆเอง
เออนี่แหละมึงกูไม่ให้ไปรษณีย์ไปส่งแล้วกูไปส่งเองกับตัว
บ้านเราก็แค่หน้าปากซอยบ้านเธอเองมั้ง
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้กูตื่นสักตีห้าเติมน้ำมันให้เต็มถังเลย โอ้ยสะดุด อ้าวค้าง อ้าวชิบหายหลุด หลุดสมัง ฮัลโหลเธอ
อ๋อเนี่ยเราเพิ่มเพื่อนไปแล้วนี่ไง
เอ้ยเราก็เพิ่มเพื่อนเธอไปแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ครับผม
<laughs> เพิ่มมาตอนไหน
ตอนเธอค้างนั่นแหละ อืม
<laughs> กดเพิ่มเลย
เออเพราะว่าเธอจะหลุดไง <laughs> มือไวบ้าเราอะ
สุดยอดไปเลย
สุดยอด number one บ้าเราอะ
วันนี้วันอะไรเนี่ย
อืม
วัน
เออวันที่เราจะได้รักกันไงเธอกูจำไม่ได้
<laughs>
อืม
เธอเป็นคนติดเกมเหรอ
ใครอะเราเหรอ เราไม่ติดเราก็มีเล่นบ้างนิดหน่อย
เล่นเกมอะไรอ่ะ
พับจีครับผม
อ๋อเราเล่น พับจี ไม่เป็นเราเล่นแต่ Free Fire กับ อาร์ โอ วี
เฮ้ย อาร์ โอ วี เราก็เล่นแต่เล่นไม่เป็นนะหาคนแบกอยู่เนี่ย
อืมดีแล้วเล่นไม่เก่งแบกไม่ได้
อ้าวเย็ดเค อืมจริงๆเราไม่ติดติดเกมหรอกเราเราติดแฟนอะอืมถ้าเรามีแฟนเราก็ติดแฟนอะอืม
อืมแรกๆหรือเปล่ามันเป็นช่วงโปรหรือเปล่า
เฮ้ยเราอ้อนทั้งวันทั้งคืนแต่เธอบอกเลย อืม
เราว่ามันอาจจะเป็นช่วงโปรก็ได้นะ
เฮ้ยอันนี้จริงๆคือบ้านเธอไม่ต้องเลี้ยงแมวอะมีเราเราก็เหมือนแมวแหละเพราะเราชอบอ้อน อืม
เราชอบคนอ้อน
เอ้ยกูอ้อนเก่งด้วยดิเหี้ย เออถ้าเกิดมีแข่งขันการอ้อนกูก็น่าจะได้ที่หนึ่งน่าจะได้รางวัลน่ะอืม
หน้าอย่างเราน่าเล่นกีฬาปะ
เอ้ยน่าดีเธอตีแบดวอลเลย์บอล
จริงเหรอ
เป็นไง ใช่
หน้าอย่างเรานะ
ใช่ครับผม
แต่เราเล่นตะกร้อนะ
เย็ดเค ปกติกูดูแต่บอลตอนนี้กูเปลี่ยนใจแล้วกูจะไปดูตะกร้อละ <laughs> กูหัดไปหัดเล่นตะกร้อก่อน
แต่มีคน ไม่แต่คนบอกว่าหน้าไม่น่าเล่นตะกร้อ
เฮ้ยเออเดี๋ยวเราจะไปหัดเล่นตะกร้อก่อนเราเล่นไม่เป็นวะ
เอ้ยเดี๋ยวเราสอน
เฮ้ย ไอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อชุดกีฬาเลยกูเนี่ย
ชอบความพยายามอ่ะ
พยายามว่าเราอะเออ อันนี้คือเข้ามาเล่นแต่กี่โมงอะเธอ
เพิ่งเล่นเมื่อกี้ประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่ม
แล้วเจอ เจอเราคนที่
คนแรก ใช่
เย็ดเคเราก็อยากเป็นคนสุดท้ายนะไม่อยากเป็นคนแรกอย่างเดียวอะเฮ้ย เก็บทุกดอกจริงๆเออใช่
ยอดค่ะ
ธรรมดาคนเขารักกันนะเธอเออ อืมเราจะไม่เรียกชื่อเราจะไม่เรียกชื่อเธอแล้วนะตอนนี้
จะเรียกอะไรอ่ะ
เราจะเรียกเธอว่าเบบีแล้วเนี่ย
แบ๊วๆขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเธอน่ารักที่สุด
หน้าตาฉันน่าเรียกขนาดนั้นเลย
เออเธอน่ารักที่สุดแล้วตั้งแต่เราเล่นเอ็กซ่ามาเนี่ย อืม ใช่
แต่หน้าบวมมากเลยอะ
โอ้ยโอ้โห อืมนี่ตามไม่ถึงจริงๆทำให้ร้องไห้เลยถ้าอยู่กับเรานี่เราจะไม่ได้ทำมีทุยจะไม่ทำให้มีน้ำตาเลยนะเนี่ยเธอ
<laughs>
อืม เราไม่ชอบการที่จะเห็นเออน้ำตาของเธอเราชอบเห็นแต่รอยยิ้มของเธอแค่นั้นแหละ
ทำไมอะ
อืมก็เห็นเธอยิ้มเราก็มีความสุขแล้ว
เราเป็นคนยิ้มเก่ง
อืมอุ้ยยังชอบเลยชอบผู้หญิงยิ้มเก่งชอบผู้หญิงยิ้มเก่ง
อ๋อคือทำอะไรก็คือชอบหมดทุกอย่างเลย
อะไรที่เธอทำนี่เราชอบหมดแหละจริง
ทำไมโปรฉันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม อะไรนะ
โปรฉันดีเหรอ
ไม่รู้ว่าดีไม่ดีแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นพรหมลิขิตคนนี้แหละคือคนที่ใช่ของเราละ อืม
จะไม่มีใครแล้ว
เอ้ยไม่ไม่เย่คนนี้คนเดียวอืม
เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้เบอร์พ่อไปเลยปะ
เออได้เลยเดี๋ยวจะโทรไปโทรคุยกับพ่อเธอเลยคือ เอ่อสวัสดีครับพ่อคือลูกสาวพ่อที่ผมจองแล้วนะเนี่ยอืมห้ามไม่ใครมาโทรหาห้ามไม่ใครมายุ่งนะเนี่ยบอกอย่างนี้เลยเราอะ
บ้านเราเลี้ยงปลานะเธอไหวเหรอ
เฮ้ยเราชอบอืมเราทำหมดเลยกระทรวงเกษตรเราทำหมด
ชอบอะไร
อืม
บ้านเราไม่รวยนะ
โอ้โหเราชอบลำบากเราอะอืม อืมกัดก้อนเกลือกินแล้วก็จะไป
อืมได้งั้นอยู่กับเราได้
อืม อืมเป็นไงเราอยู่ขอแค่ให้ได้อยู่กับเธอแค่นั้นแหละไม่ว่าที่ไหนอะเธอ
แล้วเธอจะทำงานอะไรเลี้ยงเลี้ยงเราวะ
ฮะโอ้โหเราอะเหรอเดี๋ยวเราจะเออเอาอะไรดีก่อนว่าโอ้โหชอบหลายอย่างเลยเราอะ เดี๋ยวเราจะไปซ่อมรถเอ่อไปเลี้ยงปลาเราจะโอ้เราไปทุกอย่างอะเธออะไรที่ได้ตังค์นี่เราไปหมดเลยอะเพื่อเธออะอืม ต่อให้แบบเออมีบ้านอยู่ตรงกลางเนี่ยบ้านเธออยู่ตรงกลางเนี่ยเราเป็นโควิดหมดแล้วก็ไปอืมเราไม่กลัว
เอาดีๆว่ากลัวโควิดปะเป็นคนกลัวโควิดไหม
เฮ้ย เอ้ยเราไม่กลัวเรายังไม่ได้ฉีดอะไรสักอย่างเลยเนี่ย
แล้วก็พ่อเราให้ไปฉีดตั้งแต่สามเดือนที่แล้วอะ
อ่ะ
นี่บอกว่าไม่ไปกลัวตาย
เฮ้ยเรา อ๋อเฮ้ยเราเราไปพร้อมกันจูงมือกันไปเลยเราอะเฮ้ย
ไม่คือแบบเหมือนแบบว่าพ่อเราเป็นเหมือนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมล่ะ
อ่า
แล้วทีนี้เขาพ่อก็บอกว่าต้องไปพ่อก็ไปฉีดมาแล้ว
อ่า
นี่บอกว่าไม่ไปไม่เอานี่กลัวกลัวฉีดแล้วตายให้มันเป็นแล้วก็รักษาดีกว่านี่ก็บอกงี้
อ่า
เป็นจ้ะสรุปเป็นเพราะนี่ไปขายปลาอยู่ตลาดไทย
โอ้ย
นี่ขายปลาที่ตลาดไทยไง
อ่า
ก็ไปขาย อืมกลับมาก็เป็นเพิ่งออกมาได้สองวันเอง
โอ้ยหายแล้วเหรอ
เนี่ยอืมหายแล้วไปกักตัวมา
โอ้ย
ไปกักที่ฉะเชิงเทรามา
เรา เราว่าจะไปดูแลเธอเนี่ยอืมหายไวซะได้
บ้านเราไม่มีคนส่งข้าวส่งน้ำ
อะไรนะ
เราไม่มีคนส่งข้าวส่งน้ำ
โอ้เดี๋ยวเราไปเป็นแก๊ปเลย เราจะรอกดออเดอร์เธออย่างเดียวเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอเบอร์ส่วนตัวเลย
เออเดี๋ยวเราจะแบบเออใครสั่งกูก็ไม่ไปส่งรอส่งให้เธอคนเดียว
เราอยากกินแม็กอะพรุ่งเนี้ย
อืมเดี๋ยวเราเลยบิดแม่งหมดปากเลยเราอะ
เดี๋ยวน้ำมันหมดนะ
อืม ไม่เป็นไรหมดเราก็จงเอา
หมดอย่างงี้ต้องอยู่บ้านเราแล้วปะ
เอออุ้ยไม่ได้เราต้องคอยดูแลเธอเราก็ซื้อจักรยานมาปั่นมาถีบเอาก็ได้เอา เออความพยายามเราสูงมาเธอ
ญาติ เราชอบความพยายามเธอมากเลยเธอเอาใจเราไปเลยไหม
เย็ดเค รออะไรอะครับ เอ้ยเนี่ยตอนนี้เราเริ่มหัดคิดคิดเลขแล้วเธอ
ทำไม
เราจะไปช่วยเธอขายปลา
อืมคิดง่ายๆเราไปสองวันเราก็
เรา
สบายแล้ว
เฮ้ยเราหัดหัดทอนตังค์เลยเดี๋ยวหัดเดี๋ยวเราจะซ้อมๆแล้ว ซื้อปลาไหมครับซื้อปลาไหมครับอ่าสองโลร้อยสองโลร้อยเป็นไงเนี่ย เราซ้อมรอแล้ว
บ้าสองโลร้อยใครก็จะซื้อ
เอา เอาขายเท่าไหร่อะเธอเราขอโทษ
ไม่มันแล้วมันเป็นไซส์ปลามันจะมีไซส์แบบราคาสามสองสามสามยี่หกสิบแปดอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อไอ้เหี้ยกู
แต่ปลาลูกปลาเค็มปลากลางรองใหญ่ปลาใหญ่ปลาโบ
อ๋อ อ๋อกูรอขายซะแพงเลยสองโล กูนั่งกูน่าจะนั่งพูดจนคอแตกก็ไม่น่าออกอ่ะ
จะ จะไม่กลัวโควิดเหรอ
ฮะ
จะไม่กลัวโควิดเหรอ
เธออย่าเราไปกลัวโควิดเรากลัวเธอไม่รักอย่างเดียวแค่นั้นแหละ อืม
ชอบความหยอดมากเลยคือหยอดเก่งมาก
อืม นิดนึงแหม อันนี้คืออยู่บ้านเหรอใช่ปะ
อยู่บ้านใช่
อยู่ในห้องคนเดียว
อือฮึ
เหงาไหมเธอ
จะมาอยู่เป็นเพื่อนเหรอ
เออใช่เดี๋ยวเราจะไปอ้อนเธอ อืม <laughs> ได้ข่าวว่าชอบคนอ้อน
ใช่เราชอบคนอ้อน
อืมกูจะอ้อนทั้งวันทั้งคืนเลยอะ
ไหวเหรอ
ครับผม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องให้พ่อมาขอแล้วแหละ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะปลุกคุยกับเสด็จพ่อเสด็จแม่เราเลย
บอกว่าอะไร
<laughs> บอกว่าเมื่อคืนเออไปเล่นปั่นเอซ่าแล้วเจอลูกสะใภ้พ่อกับแม่อะอืม
เราชอบชอบความพยายามเธอมาก
เฮ้ย
แต่เขาถามว่าลูกใครลูกบ้านอยู่แถวไหนเธอบอกถูกเหรอ
อุ้ยพอดีเลยได้ไพ่ต่างจังหวัดพ่ออืม อืมคือเอ่อรักข้ามจังหวัดอะไรประมาณเนี้ยพ่ออย่างเงี้ย เอ้ยยิ้มเธอยิ้มหวานนะเนี่ย อืม
ไม่แก้มเราเยอะ
แล้วขอดึงแก้มได้ไหม
เราอวบๆนะเราไม่ผอมเราหุ่นหุ่นเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้ยหุ่นหมีปะ
ฮะ
หุ่นหมีปะเธอ
ไม่ถึง
โอ้ยนึกว่า กอดอุ่นนะดิอย่างเงี้ย
ต้องลอง
เออโอ้ยอยากกอดไว้หนาวหนาวหนาว
<laughs> เอ้ยเราเราสูงประมาณร้อยหกสิบสาม
เอ้ยก็สูงอยู่เราประมาณเราร้อยเจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่า
ใช่ครับ
กว่านี่ร้อยเอา
โอ้ยเสียงหายเลย
พี่สาวโทรมา
อ่าครับ
อะไร พี่สาวเป็นโควิด
เดี๋ยวครับ
พี่ไม่รู้เลยมั้งว่าน้องสาวอกหักมา
เฮ้ยไม่เป็นไรอะเดี๋ยวเราไปดูเราบอกเธอแล้วไงเดี๋ยวเราไปดูแลเธอไงแหม อืมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าไอ้เฮียเรียนอยู่ซะด้วยเออเดี๋ยวเราแบบลาแม่งเลย
อันนี้เรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหม
อืม ใช่ครับผมเอ้ยเออเดี๋ยวไปนอนบ้านเธอเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เรียนออนไลน์อยู่เหมือนกัน
ใช่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเรียนไง
อืมเนี่ย
นี่ก็เรียนเองนี่เรียนรามมรามคำแหง
เยเค เนี่ยเออเดี๋ยวเราไปเออ support ให้เธอเรียนจบไวๆไงเราจะได้ไปสู่ขอเธอเลย อืมจบแล้วอะ ใช่
บ้านบ้านเรากับบ้านเธอไม่ไกลหรอก
อืมแค่หน้าปากซอยแค่นั้นแหละอืม
บ้านเธออยู่ไหน
<laughs> อยู่กำแพงเพชรครับผม
บ้านนี่
อะไรนะ
บ้านนี่อยู่สมุทรปราการ
โอ้โหแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเราเออขี่รถไปหาเธอเลย
อย่างไร
ขี่รถจักรยานไปหาเธอนะ
โอ้เราคงรอไส้กิ่วอะถ้าเราสั่งของกินจากเธอ
<laughs> คือไปถึงคือน่องโตพอดี <laughs> ก็ซ้อมเนาะ
ไปถึงก็พอเราคงหดแล้วแหละ
อืมก็ก็ซ้อมน่องไว้ไงก็ไปเล่นไว้ไปเล่นตะกร้อกับเธอไงปั่นจักรยานซ้อมน่องรอ
อืม ดีมากเลย
เป็นไงเราคิดแบบก้าวไกลเลย ล่วงหน้า
แต่เราไม่ค่อยเราไม่ค่อยมีเวลาให้นะ
ทำไมหรอเธอไม่เป็นไร
เราซ้อมกีฬาไง
ไม่เป็นไรเราเข้าใจเธออืม
เราต้องซ้อม แต่เราต้องไปแข่งอีกนะ
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาป้ายไปชูชื่อเธอเลย
เราไปแข่งต่างจังหวัดนะ
โอ้ไม่เป็นไรเธอเดี๋ยวเราจะเกาะติดสนามเลยเธอ
เราแข่งแบบพวกน่านชุมพรอะไรแบบนี้เลยนะ
โอ้ยเราก็ไปหมดแหละเธอจริงแกความพยายามกูเยอะซะด้วย
เธอจะปั่นจักรยานตามเราไปเหรอ
โอ้ยไม่เป็นไรนั่งรถทัวร์ก็ได้เธอนั่งรถสองแถวไปก็ได้
เอามันอยู่แค่หน้าปากซอยบ้านเธอเอง
โอ้ไม่เป็นไรแหมขอแค่มีเธอแหละเธออยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้น อืม หันมาเมื่อไหร่ก็เจอเธอเอ้ยทุยหันมาเมื่อไหร่ก็เจอเรา
ไม่ต้องรีบเธอไม่ต้องรีบเราเรายังอยู่คุยได้อยู่
เออ โอน ไม่ใช่ไงรีบรีบทำแต้มก่อนไงทำแต้มเอ่อให้ทันคนอื่นไงเรามาที่หลังคนอื่นเธอ <laughs> อืมใช่
ตอนนี้เรายังตอนนี้เรายังไม่เปิดใจไงเราอกหักมาอยู่
อ๋อ อ๋อโอ้เราเรารีบทำเรารีบไปหน่อยเมื่อกี้งั้นน่ะอืม
เอาเราเพิ่งเลิกได้แค่ อาทิตย์สองอาทิตย์เอง
ไม่เป็นไรเราเข้าใจเธอเรารอได้อืมของอย่างเงี้ย อืมเข้าใจกันดี อืม
ความพยายามแบบ
เราเราก็เคยผ่านกันมาไงแหม เอ้ยอย่าไปพูดถึงอดีตอดีตคือเรื่องคือเรื่องของอดีตไงเธอเรามาคุยเรื่องปัจจุบันของเราสองคนดีกว่า
เออ จริงปวดหัวเนาะนึกถึงอดีตอะ
อืม <laughs> อดีตมันไม่ทำให้เราเจริญก้าวหน้าต่อไปเราต้องอนาคตดิเธอเออ
อนาคตก็ไม่มีเหมือนกันมืดมิดมากเลยตอนนี้
อ้าวเย็ดเคเออใช่มืดตอนเนี้ย อืมออกไปไหนไม่ได้เลย
ใช่แล้วแบบอือหือ ไปนอนตอนไหนอะ
อีกสักพักก็จะนอนแล้วครับผม เธอนอนตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็นอนแล้วแบบ
เอ้ยพัก พักผ่อนเยอะๆนะครับผมเป็นห่วงนะเนี่ย อืมตอนตอนก็ห่มผ้าได้นะเธอ
ผมอยู่หนาวมากอืม
เออห่มหลายๆชั้นเธอ
ไม่เอาเราขี้ร้อน
อยากอุ่นอยากอยากอุ่นกว่านี้ไหม
อืม
อยากอุ่นกว่านี้ไหมเธอ
ทำไมเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปกอดให้
งั้นผ้าห่มก็ไม่ต้องแล้วแหละเอาไปทิ้งเลย
เออนี่แหละอืมมีแค่เราสองคนก็พอนะผ้าห่มเอาโยนทิ้งไปเคลี้ยงออกไปเลยเธอ
เดี๋ยวรอก่อนกว่าเธอจะปั่นจักรยานมาถึงพอดีอะฉันหนาวตายพอดี
เอองั้นเก็บไว้ก่อนกว่าเราจะถึงรอเราถึงก่อนค่อยโยนทิ้ง
ความพยายามเธอมัน สุดยอดจริง
ยอด number one เราอะอืม ใช่อืมเราแพ้ตั้งแต่เราเห็นเธอแล้วเห็นเธอยิ้มแล้วอะอืม เราขอ
ๆเอาตอนนี้เธอยังเรียกเราพี่อยู่เลยเธอเห็นแค่ข้างหน้าแค่นี้ใช่ไหม
เออใช่เราเห็นแค่นั้นเราก็ขอโทษกันแล้วกัน ก็เราไม่รู้เราผิดไปแล้วเธอ
เออว่าบางคนคือเห็นแค่นี้ก็คือปัดทิ้งเลยเลยเว้ย
อ้าวเหรอไม่รู้ดี
ใจนี่เป็นไม่นี่เป็นคนแบบว่าพอเปิดมาปุ๊บให้เห็นแค่นี้พอ
อ่า
ถ้าเกิดว่าบางคนก็ไม่ขอดูเต็มหน้าก็ไม่ให้ดูนะก็อยู่แค่เนี้ยแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนปัดทิ้ง
อ่า อืมที่จริงนะเราเจอเธอนะจริงเราจะไม่เรียกว่าพี่แล้วที่จริงอ่ะ
ทำไม
เราจะเรียกว่าที่รักอยู่แล้ว
เราสวยสู้แฟนเก่าเธอไม่ได้หรอก
โอ้ยเธอเธอสวยที่สุดแล้วอืมจริงเราไม่เอาเธอไปเทียบกับอะไรออดีตอดีตจากเราไม่เทียบจริง อืมเราจะอยู่แต่กับบทปัจจุบันเท่านั้น
พูด พูดแบบนี้เดี๋ยวแฟนโทรมาทำไงนะ
เฮ้ยพอดีไม่มีอะเดี๋ยวเธอ
เลิกแล้วจริงเหรอ
ใช่ครับผม ทำไมอะเธอทำหน้าตาแบบเหมือนไม่น่าเชื่อถือเราเลยอะ อืม
ดูท่าทางเธอน่าจะคุยเยอะไง
โอ้ยมันก็มันก็มีบ้างช่วงอ่าโสดๆอะไรประมาณนี้
ไม่หมายถึงตอนมีแฟนไง
ตอนมีแฟนก็มีคนเดียวก็คุยคนเดียวครับผม ไม่เคยคิดจะนอกใจแฟนสักครั้งเดียวเลย
อันนี้พูดให้เครดิตดูดีหรือว่าพูดตามจริง
เอาอันนี้พูดตามชีวิตจริงๆครับผม
อ่าเดี๋ยวว่ากำลังสร้างเครดิตอยู่
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อืม อันนี้เธอกินอะไรยังเนี่ย
กินแล้วแต่ว่ากินตั้งแต่เย็นแล้ว
โอ้ยนึก อ๋อไปกินอะไรอีกไหมเดี๋ยวเราจะพาไปฮันนีมูน <laughs> ยังไง
เธอจะพาเราไปฮันนีมูนที่ไหน
เออเราชวนออกเดทเลยนะเธอ
ออกเดทที่ไหนก่อน
อืมเออไอเหี้ยโควิดไอเหี้ยชวนไม่ดูเลยกูเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรหมดโควิดเดี๋ยวเราค่อยชวนไปออกเดทก็ได้
เราต้องกักตัวสิบสี่วันนี้
อืม
นับกี่วันแล้ววะ
เออถ้าเราไปหาเธอเราก็ไม่ได้ดิเราก็ต้องกักตัวดิเธอ
ใช่ แล้วเธอจะมากักตัวกับเราเหรอ
เออเดี๋ยว
แต่เรา เชื้อเราไม่มีแล้วไงมันเป็นเชื้ออ่อนที่แบบแพร่ไม่ได้แล้วแต่แค่เขายังไม่อยากให้กินของร่วมกับใครเฉย
อ๋อ
ใช่เหมือนหมอเขาแนะนำมาว่ายังไม่อยากนี่ก็เลยไม่ได้เข้าบ้านไหนนี่อยู่อีกบ้านหนึ่ง
อืมอยู่คนเดียวเลยเหรอในบ้านเนี้ย
ไม่อยู่กับพี่ชายคนหนึ่งแต่พี่ชายไม่ค่อยได้อยู่บ้านคือเหมือนอยู่คนเดียว
อ๋อโอ้ยเดี๋ยวเราไปอยู่เป็นเพื่อนเลยอย่างเงี้ยอืม
เขาอยากยาม
อืมเดี๋ยวเราจะไปดูแลเธอเราเรานอนเฝ้าหน้าบ้านเธอเลย ไอ้เหี้ยยามยามหรือหมาวะ
อยู่
<laughs> จะ
เออกำลังจะพูด
ไอ้เหี้ยเริ่มทำแม่งทำแม่งยังไงก็ไม่รู้
บ้านเราฝนตก เย็น
อืมพอดีแหละกูว่ากูไม่น่าจะเป็นโควิดตายอ่ะ อืมถ้าไปเฝ้าเธอน่าจะเป็นไข้ตายห่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราพาไปรักษา
เจ็ดเค ไม่เอานะไปหาหมอตำยงตำเย เอาหมอที่เป็นหมอจริงๆนะ
ก็หมดยุคนั้นไปแล้วปะ
อ้าวเหรอ ก็ไม่รู้ไงเธอโอ้โห ว่าเราจะไปหาอะไรกินแล้วนะเธอไปกับเราไหม
อุ๊ย
เอ้ยไอ้เหี้ยชว
ไปไหน
เอ้ยชวนชวนใช่แล้วกู
ไปหาอะไรกินก่อนก็ได้
ใช่ไง อืมเธอไม่คิดจะเออจงไอจีเธอเลยเหรอเนี่ย
จะเอาไอจีเราเหรอ
เอ้ยเราไม่ได้เอาเอ้ยเราเออเราเอา
อ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์ไปให้
อัน อันนี้เราไม่ได้ขอได้แต่เธอ
อันนั้นไม่เอานะเราจะได้ไม่ผิด
เราไม่ได้ขอถ้าไม่พิมพ์แล้วเธอก็ต้องโดนหมัดเราแล้วล่ะ
นี่ไง
โอเคครับผมบ๊ายบายครับผม